สวัสดีครับ ผมสนครับสาระสนเทรดครับ วันนี้มาทำความรู้จัก indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Stochastic ครับ ไปติดตามกันเลยครับ เรามาว่ากันด้วยเรื่อง Stochastic นะครับ Stochastic นะครับเป็น indicator นะครับที่เคลื่อนไหวตามโมเมนตัมนะครับ แล้วก็ใช้เทียบกับการแกว่งตัวว่า อยู่ในจุดที่สูงหรืออยู่ในจุดที่ต่ำนะครับ Stochastic นั้นอาจจะไม่ได้เป็น indicator ที่สามารถวัด swing high swing low จะไม่เหมือนกับ RSI นะครับ เพราะว่า Stochastic เนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นเฟืองที่มันเล็กกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการขึ้นและลงในหลาย ๆ รอบกว่าจะขึ้นไปสุดที่เป็น swing high หรือลงมาในหลาย ๆ รอบก่อนที่จะเป็น swing low นะครับ มันจะแตกต่างกับตัว RSI นะครับ ที่เราเห็นว่า จุดต่ำๆของ RSI เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสที่จะเป็น swing low นะครับในบน time frame ภาพเล็กภาพใหญ่ที่เราดูนะครับ ประมาณนี้ Stochastic นะครับ เราจะสามารถเห็นการแกว่งตัวได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะตอบสนองได้เร็วนะครับ Stochastic จะสวิงไปสวิงมานะครับ พอ Stochastic เป็นภาพของตัดลงเนี่ย ราคาก็มีโอกาสตอบสนองตาม Stochastic ได้เร็วนะครับ เราจะเห็นภาพได้เร็วตอบสนองกับกราฟได้ไวนะครับ ลักษณะแบบนี้ให้เราสังเกตกับตัว Stochastic นะครับ อีกจุดหนึ่งต้องบอกว่า Stochastic นั้น ไม่ได้เคลื่อนไหวตามแนวโน้ม นะครับ สมมุติว่าถ้าแนวโน้มเป็นภาพของเทรนขึ้นนะครับ Stochastic นั้นก็อาจจะยัง swing high swing low อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่กราฟราคาเนี่ยเวลาลงของ Stochastic เนี่ยกราฟอาจจะลงน้อย แต่เวลา Stochastic ตัดกลับขึ้นไปเนี่ยราคาจะมีการวิ่งขึ้นไปแรงๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้เราสังเกต Stochastic เราจะไม่รู้เลยว่า ราคานั้นเป็นการขึ้นแรงแล้วลงลงน้อยหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะแตกต่างกับตัว RSI อยู่นิดหนึ่งนะครับ RSI เรายังเห็นว่าบางที RSI จะมีการยกตัวนะครับ หรือบางที RSI จะอยู่เหนือเส้น 50 ได้นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าราคามัน bullish มากๆนะครับ Stochastic ก็จะค้างอยู่ในโซนที่เป็นโซนด้านบนก็มีเหมือนกันนะครับ หรือราคาถ้ามันแบบ bearish มากๆ เป็นตลาดหมีมากๆเนี่ย Stochastic ก็จะค้างอยู่ในโซนด้านล่าง เราก็มีโอกาสได้เห็นเหมือนกันนะครับ Sto นะครับจะประกอบไปด้วย 2 เส้นนะครับ ก็คือเส้นเปอร์เซ็นต์ K แล้วก็เส้นเปอร์เซ็นต์ D สูตรการคำนวณของ Sto นะครับเปอร์เซ็นต์ K คำนวณมาจาก 100 คูณด้วยนะครับ ราคาปิดลบราคาต่ำสุดนะครับ หารด้วยราคาสูงสุด ลบราคาต่ำสุดนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็จะได้เป็นตัว เส้นที่เป็นเปอร์เซ็นต์ K ออกมา แล้วก็เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ D ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็เป็น simple moving average ของตัวเปอร์เซ็นต์ K นั่นเองนะครับ ตรงเปอร์เซ็นต์ D นะครับ มันก็จะเป็น moving average ใช่ไหมครับ ค่าเฉลี่ยตรงนี้เราสามารถตั้งได้ ก็จะเป็นจำนวนว่าเราจะตั้งไว้ที่ range เท่าไหร่นะครับ ปกติแล้วค่าเปอร์เซ็นต์ D เนี่ย range ก็คือตั้งอยู่ที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราดูบน time frame day นะครับ เปอร์เซ็นต์ D ก็จะกลายเป็นเส้นค่าเฉลี่ยของเปอร์เซ็นต์ K 3 วันนะครับโอเค การนำ Stochastic ไปใช้นะครับ เราใช้แบบไหนนะครับ การนำไปใช้นั้นคล้ายๆ RSI นะครับ ใช้ในจุดที่เรามองว่าราคามันอยู่เริ่มสูงนะครับ overbought oversold ก็ได้นะครับ แต่จะแสดงผลง่ายและรวดเร็วกว่านะครับ แต่ต้องมองว่า Stochastic มันสวิงไปสวิงมาเนะเพราะฉะนั้นผลเอฟเฟกมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมาก มันอาจจะเห็นผลง่ายเห็นผลเร็ว แต่เป็นการเห็นผลในระยะสั้นนะครับ อย่างที่2ก็คือใช้ดูสภาวะตลาดนะครับ ว่า Stochastic ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ในโซนที่มันเริ่ม overbought ขึ้นไปหรือยัง overbought ของ Stochastic ก็คือ 80 เนาะ oversold ใน Stochastic ก็คือ 20 นะครับ พอขึ้นไปในโซน overbought แล้วตัวเส้นเปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงอย่างเงี้ยมันจะเป็นว่า ภาพของการที่ overbought แล้วมันจะเป็นภาพของการเริ่มกลับตัวย้อยลงแล้วนะครับ แบบนี้ หรือว่าอยู่ในโซน oversold นะครับ ตัวเส้นเปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D กลับขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นภาพของการเด้งกลับขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ อย่างที่ 3 ก็คือใช้ร่วมกับ indicator อื่นๆนะครับ เพื่อ confirm จุดการกลับตัวของราคา อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ สมมติว่าอยู่ในโซนที่เป็น overbought ของ Stochastic นะครับ แล้วตรงนั้นเนี่ย มันเป็น bearish divergence ใน RSI พอดีนะครับ มันจะเป็นภาพของการกลับตัวพอดีแล้วเรารอ confirm โดยกันว่าเปอร์เซ็นต์ K ตัดลงร่วมด้วยตรงนี้ก็จะเป็นจุด confirm ที่เราใช้หลายๆ indicator มาประกอบกันด้วยนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือใช้ในการดู stochastic divergence ได้เหมือนกันเนาะแต่ต้องพูดว่า divergence ใน stochastic เนี่ยเป็นการเหวี่ยงแค่ระยะสั้นนะ ต่อมานะครับ ใช้เป็นสัญญาณการซื้อการขายเลย เหมือนเราใช้ MACD ก็ได้นะครับ ถ้าเส้นเปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นเนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่ราคาสวิงขึ้นนะครับ ให้เราหา indicator อื่นๆมาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ Sto เป็นสัญญาณในการซื้อก็ได้ตรงบริเวณนั้นๆนะครับ ควรให้สังเกตในโซนที่เป็น oversold นะครับ oversold ของ stochastic นะ จะมีนัยยะมากกว่านะครับ ถ้ามันลงมาแล้วไม่ได้อยู่ในจุดที่มันเป็น oversold แล้วถึงแม้ตัดขึ้นไป ก็ให้เราระวังว่ามันอาจจะอยู่ในกลางๆของ stochastic เกินไปหรือเปล่า ให้ไปดูลักษณะแบบนี้ trigger ในโซนที่มันเป็น oversold แล้วค่อยตัดขึ้นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นลักษณะของการที่ เรามองว่ามันเป็นจุดต่ำจริงๆ แล้วจะเป็นลักษณะของการสวิงกลับนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นการขายนะครับ เราก็ต้องรอให้เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงเหมือนกันนะครับ ก็เป็น trigger ในการขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าให้เราสังเกตในโซนที่เป็น overbought เหมือนกันนะครับ จะมีนัยยะนะครับ ถ้าไปเกิดในโซนที่ยังไม่ถึง overbought นะครับ ยังไม่ถึงด้านบนของ stochastic เนี่ย ถึงแม้ตัดลงก็ให้เรา แค่ระมัดระวังอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าไปอยู่ด้านบนนะครับ เป็นลักษณะของการที่ราคาสูงเกินไปแล้ว แล้วก็ตัดกลับลงมานะครับ เป็นลักษณะของการที่ราคามีโอกาสสวิงกลับนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ Stochastic เนี่ยเหมาะกับการใช้ในตลาด sideway นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยเวลามันสวิงไปสวิงมาสวิงไปสวิงมานะครับ ในตลาด sideway เนี่ยเราจะเห็นสวิงค่อนข้างง่ายนะครับ แต่พอลักษณะถ้ามันเกิดเป็นเทรนด์ขึ้นมาแบบรุนแรงนะครับ สมมุติเป็นเทรนด์ขาขึ้นรุนแรงเนี่ย Stochastic เนี่ยบางที มันจะตอบสนองผิดเพี้ยนไปนะครับ สัดส่วนของการตัดขึ้นบางทีมันอาจจะตัดขึ้นแล้วโอ้โหราคาขึ้นไป เร็วมากสูงมากนะครับ แบบนั้นนะครับ แล้วพอมันตัดลงบางทีมันก็ตัดลงราคาลงมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ตัดกลับขึ้นไปเลยนะครับ เพราะเทรนด์มันเป็นเทรนด์ใหญ่ที่ค่อนข้างแบบรุนแรงนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ Stochastic ถึงเหมาะกับการมองแบบว่าราคาสวิงไปสวิงมามากกว่านะครับ รวมถึงการใช้การเก็งกำไรนะครับ คนที่เก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยก็จะชอบใช้ Stochastic นะครับ จะเป็นแบบนั้น แต่ต้องพูดว่าระยะยาวก็ใช้ Stochastic ได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจมัน เรารู้ว่าเครื่องมืออันนี้มันบอกอะไรเรา เราอาจจะดู Stochastic ในภาพใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราไปดู Stochastic ใน time frame week ก็ใช้เป็นในภาพใหญ่ได้เหมือนกัน เป็นภาพของการ trigger ในภาพใหญ่ได้เหมือนกันว่าเทรนของในภาพใหญ่เนี่ยมันมีการกลับตัวขึ้นหรือยัง หรือมีการกลับตัวลงหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เรามาดู indicator ของจริงกันครับ Stochastic ครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ Stochastic นั้นแสดงผลเหมือน RSI นะครับ ก็คือเป็นโซนที่เป็น overbought oversold เหมือนกันนะครับ ด้านบนถ้าเกิน 80 ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นโซนที่เราเรียกว่า overbought นะครับ ถ้าต่ำกว่า 20 ลงมาก็เป็นโซนที่เรียกว่า oversold นะครับ แบบนี้จะเป็นลักษณะของการเนี่ยสวิงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหมือนกันนะครับ แต่เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับ พอถ้ามันเทรนขาลงที่ค่อนข้างแบบชัดๆ แบบเนี้ย บางที Sto มันไม่เหวี่ยงขึ้นนะเห็นไหม มันมีค้างนะ มันมีค้างเหมือนกันเนาะมันมีค้างเหมือนกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้บอกเทรนแนวโน้ม แต่อย่างเงี้ยสมมติสวิงกลับ แต่เขายังเป็นภาพลงอยู่เนี่ยสวิงเต็มด้วย แล้วก็เป็นภาพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Stochastic ไม่ได้บอกเทรนแนวโน้มเลยนะครับ แต่บอกแค่ว่าเป็นลักษณะว่าการที่ราคามันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาในระยะสั้นเนี่ยมันทำลักษณะแบบไหนให้เราเห็นนะครับ แบบนี้ อีกจุดหนึ่งก็คือลักษณะของการที่เราดูลักษณะของการตัดเพื่อกลับตัวสมมุตินะครับ เราใช้ร่วมกับ indicator อื่น อย่างเช่น RSI นะครับ แบบนี้ ทีนี้อย่างเนี้ยเราก็รู้ว่า RSI ตรงเนี้ยมันเป็น bearish divergence เนาะทีเนี้ยการเกิด bearish divergence เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าราคามันมีโอกาสตอบสนองในทิศทางที่ มันจะลง แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะลงแล้วลงเมื่อไหร่เราก็ใช้เนี่ยในการเป็น trigger ก็ได้นะครับ เราก็ใช้ Stochastic ในการเป็น trigger ก็ได้อย่างเงี้ยครับ ตัดลงตรงบริเวณนี้ตัดลงนะครับ แต่บริเวณนี้ก็มีการ สะบัดเหมือนกันนะ ตัดลงแล้วก็ตัดขึ้นนะครับ พอเวลาตัดลงอีกรอบนึงเห็นไหมฮะว่าราคาค่อนข้างผันผวนมากนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้เนาะ แล้วจริงๆอ่ะ Stochastic ก็เห็นเป็น divergence เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็น divergence นะ อย่างเงี้ย ทั้ง RSI แล้วก็ทั้ง Sto เนี่ย บอกภาพของ divergence เหมือนกันนะครับ ราคาแบบนี้นะครับ พอตัดลงอย่างเงี้ย ก็จะเป็นภาพของราคาที่ตอบสนองค่อนข้างรุนแรงนะ แบบนี้ ก็ใช้ร่วมกับ indicator ที่เป็นโมเมนตัมก็จะดีเลยนะครับ อย่างพวก RSI เนี่ยใช้ร่วมกับ Sto ก็ค่อนข้างดีมากเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นจุดลักษณะของการขายได้นะครับ ก็คือ เราใช้ divergence แล้วก็ใช้ stochastic เนี่ยมาเป็นลักษณะของการ trigger นะครับ สมมุติเราไปดูในภาพใหญ่สิ นะครับอย่างเงี้ย แล้วพอเราเห็น divergence ในภาพเล็ก แต่ภาพใหญ่เราใช้เนี่ยมาเป็นในการ trigger ก็ได้ว่าตรงนี้โอเค มันเป็นลักษณะของการตัดลงในภาพใหญ่แล้วจริงๆเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมอาจจะ mark ตรงนี้ไว้นะครับ แบบนี้ ตรงนี้แล้วเราก็จะย้อนกลับมาดูใน time frame 1ชั่วโมงเห็นไหมตรงนี้ก็จะกลายเป็น trigger นะครับ จะเป็น trigger แบบนี้นะครับ หลังจากที่ภาพใหญ่ตัดลงภาพเล็กก็ตัดลงด้วย นี่ก็จะเป็นเทคนิคของการที่เราใช้ Stochastic มาในการเป็น trigger ในการซื้อหรือการขายนะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตก็คือ เวลาตลาดที่มันเป็นตลาด sideway เนี่ยนะครับ Stochastic เนี่ยจะเป็นลักษณะของการวิ่งตามสวิง ค่อนข้างชัดเจนเห็นไหมครับว่าตรงนี้ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราก็จะเห็น Stochastic เนี่ยจะวิ่งตามสวิงค่อนข้างชัดเจน RSI ก็ไปด้วยกันนะอย่างเงี้ยครับ ตามสวิงแบบชัดเจนมากเลยเนาะตรงบริเวณนี้ก็อาจจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงนะครับ แล้วตรงนี้ก็ตกลงมา ตรงนี้ก็ตกลงมา เลี้ยงขึ้นแล้วก็ตกนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้เห็นไหม สวิงค่อนข้างตาม RSI ค่อนข้างชัดเจนในช่วงที่เป็นตลาดของการ sideway แบบนี้เนาะ แต่พอตลาดเริ่มมีเทรนด์เนี่ยเห็นไหมว่าความแตกต่างก็จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะก็จะเป็นแบบลักษณะของการสวิงกว้างๆมากขึ้นแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ
โอเคครับ ชอบกันไหมครับ คลิปนี้ถ้าชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะมีความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆเสมอครับ